ณ ปัจจุบันนี้นะคะอุตสาหกรรมยานยนต์ของจีนค่ะถือได้ว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศจีนเท่านั้นแต่ยังมีการขยายส่วนแบ่งการตลาดออกไปทั่วโลกด้วยนะคะความน่าสนใจและโอกาสการลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณธนวัฒน์ปัจฉิมกุลผู้อำนวยการบริหารฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนต่างประเทศจากบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะพี่โจ้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องแพนครับ
ค่ะมาช่วยให้ให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นภาพกันสักหน่อยสำหรับยานยนต์จีนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยตอนนี้อยากจะจับจองเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าของจีนด้วยซ้ำไปนะคะพี่โจ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เมืองไทยนี่คงเห็นชัดๆเลยนะครับว่าเอ่อค่ายจีนเนี่ยเอ่อมารุกตลาดไทยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเอ่อฟังก์ชันมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็เอ่อตรงเนี้ยก็เลยทำให้ค่ายอื่นๆต้องปรับตัว แต่ส่วนถ้าเกิดเราดูในตลาดจีนเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับ แล้วเดือนเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีความคึกคักมากเลยครับ เพราะว่าเอ่อรัฐบาลท้องถิ่นหลายแห่งเนี่ยมีการออกมาตรการหนุนตลาดนะครับ โดยเฉพาะรถยนต์พลังงานทางเลือกครับ ซึ่งมาตรการหลักๆก็คือเป็นการให้เงินอุดหนุนนะครับ ซึ่งจะมากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นกับระดับราคารถยนต์ด้วยนะครับ บางแห่งก็ให้มาตรการเงินอุดหนุนเนี่ยประมาณ เอ่อ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น หยวนนะครับ หรือประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทเนี่ยเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนรถยนต์เก่ามาเป็นรถยนต์พลังงานทางเลือกนะครับ มีการร่วมมือกับค่ายรถเพื่อออกแคมเปญส่งเสริมการขายนะครับ ก็มีหลายพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของที่ปักกิ่ง เอ่อ ซีอาร์ นะครับ เซินเจิ้น เอ่อ ชงชิ่งนะครับ เฉิงตู เหอเฟย จีหลิน หูเป่ย เป็นต้นเนี่ย ก็คือท้องถิ่นแต่ละอันเนี่ยก็คือแข่งกันเพื่อโปรโมทตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเอ่อค่ายรถยนต์ในจีนเนี่ยเอ่อในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ มีการปรับลดราคาขายนะครับ เราคงเห็นนะครับว่า เทสลา เนี่ยเอ่อมีการประกาศลดราคารถยนต์เนี่ยหลายรอบนะครับ ในจีนเขาก็ปรับลดลงนะครับ ประมาณถึง สิบสี่ถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของราคารถเลยทีเดียวนะครับ ของ บี เอ็ม เองก็มีการลดราคาครับ เอ่อ ประมาณ สิบแปดถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งครับ แบรนด์ดังของจีนเนี่ย อย่างเช่น นีโอ เนี่ยนะครับเอ่อลดราคาแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี วาย ดี ก็ลดราคาเรนจ์เดียวกันครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ก็สะท้อนความแข็งแกร่งของ demand เอ่อที่มีต่อแบรนด์จีนนะครับ ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่มีการกระตุ้นให้ลดราคาค่อนข้างเยอะเลยในตลาดรถยนต์จีนเนี่ยก็คือเอ่อกลุ่มรถยนต์ที่ใช้น้ำมันครับ มีการปรับลดราคาเพื่อเคลียร์สต็อกรถรุ่นเก่าครับ เพราะว่าจีนเนี่ยจะเริ่มนำมาตรฐานเชื้อเพลิงใหม่นะครับ หก บี Standard เนี่ยเอ่อจะมาใช้เริ่มในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปีนี้นะครับ ซึ่งมาตรฐานใหม่ของจีนเนี่ยก็เทียบเท่ากับมาตรฐานของทางยุโรปเลยทีเดียวนะครับ ส่วนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อแบรนด์รถยนต์เอ่อของต่างประเทศนะครับ ก็มีการเสียส่วนแบ่งตลาดให้กับแบรนด์จีนอย่างต่อเนื่องนะครับ ยอดขายในปีที่ผ่านมานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยของ จี เอ็ม เองนะครับ ลดลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอ่อของนิสสันเองนะครับ ก็ลดลงประมาณ ยี่สิบเอ็ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี เอ็ม ลดลงประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือเป็นการร่วมมือระหว่างค่ายแบรนด์รถต่างประเทศกับค่ายของจีนเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นว่าลดลงกันเยอะ สอง เดือนแรกของปีนี้นะครับ ยอดขายก็ยังลดลงต่อเนื่องนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ของ ดี บี เอส เองเนี่ยก็สังเกตเห็นนะครับ แล้วก็บอกว่า จากแบรนด์ต่างชาติหลายแบรนด์เนี่ยก็ตอนนี้เริ่มมีการตัดสินใจว่าอาจจะต้องออกจากตลาดจีน หรือว่ามีแนวโน้มออกจากตลาดจีนครับ เพราะว่ารถยนต์ที่นำเสนอเนี่ยไม่ตอบสนองความต้องการของตลาดนะครับ ทำให้ยอดขายลดลงต่อเนื่อง ก็มีการระบุชื่อที่อาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับ อย่างเช่น Fiat Suzuki Mazda Acura Skoda เป็นต้นเนี่ยนะครับ ก็ตรงนี้ก็คงจะต้องจับตาว่าเขาจะมีการปรับแผนหรือว่ามีการออก เรียกว่าออกจากตลาดจีนหรือไม่นะครับ แต่ว่าก็น่าเสียดายครับ ตลาดจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ ส่วนของปัจจัยที่ค่ายรถต่างประเทศเนี่ยได้รับผลกระทบทางลบเนี่ยนะครับ มันมีหลายสาเหตุครับ อันอันแรกก็จะเป็นเรื่องความล่าช้าในการปรับตัวเข้าสู่ตลาดรถพลังงานไฟฟ้านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตลาดรถน้ำมันเนี่ยตอนนี้มีสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรถยนต์บุคคลนะครับในจีนเนี่ย แล้วก็เป็นฐานใหญ่ของค่ายรถต่างประเทศ ตลาดเนี่ยครับถึงแม้เป็นตลาดใหญ่เนี่ยแต่ว่ากำลังอยู่ในช่วงของการหดตัวนะครับในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายกลุ่มรถน้ำมันนะครับลดลงเนี่ยในอัตราปีละประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดเรามาดูช่วง สอง เดือนแรกของปีนี้เนี่ยตลาดรถน้ำมันหดตัวลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่รถยนต์พลังงานทางเลือกเนี่ยมียอดขายเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจะเป็นภาพที่ทิศทางของตลาดรถน้ำมันในจีนเองเนี่ยกำลัง ปรับลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็จะต้องมุ่งไปหาตลาดที่เติบโตดีก็คือรถยนต์พลังงานทางเลือกนะครับ ซึ่งตอนนี้ นิยมสูงในตลาดในตลาดจีนมีกลุ่มอะไรน่าลงทุนบ้างนะครับ ของที่ ดี บี เอส เองเนี่ยเราไฮไลท์กลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ครับ มองว่าตรงนี้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจลงทุนนะครับ เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น สอง บริษัทที่เราชอบนะครับ ก็คือ Mintz Group นะครับ อันนี้ก็จดทะเบียนในฮ่องกงนะครับ แล้วก็ Nexteer ก็จดทะเบียนในฮ่องกงเช่นเดียวกัน ตรงนี้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รับธุรกิจใหม่สูงเป็นประวัติการณ์นะครับโดยที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของชิ้นส่วนเนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็รายได้ของเขาเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้มาจากต่างประเทศก็คือผลิตเพื่อป้อนตลาดโลกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็น หุ้นนะครับกลุ่มชิ้นส่วนที่น่าสนใจ ส่วนค่ายรถยนต์จีนนะครับที่เราชื่นชอบนะครับก็จะมี บี วาย ดี นะครับ Li Auto แล้วก็ Geely Auto ครับก็จะมีสามตัวนี้ครับ
อ่านะคะได้ทั้งหุ้นนะคะทั้งตัวค่ายรถยนต์ด้วยแล้วก็ตัวชิ้นส่วนยานยนต์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวให้ติดต่อไปที่
ครับ
ดี บี เอส นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะพี่โจ้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะนะคะก็เป็นการประเมินนะคะอุตสาหกรรมยานยนต์ของจีนค่ะซึ่งณปัจจุบันไม่ได้โตเพียงแค่ภายในประเทศเท่านั้นนะคะแต่ยังสามารถรุกแล้วก็ขยายส่วนแบ่งการตลาดไปยังตลาดทั่วโลกด้วยซึ่งคาดว่าอีกไม่ช้าไม่นานนี้จะก้าวขึ้นสู่ผู้นำตลาดยานยนต์ในโลกใบนี้ด้วยนะคะ